นะคะก็เรื่องของการปราศัยเมื่อวานนี้นะคะที่คุณสุเทพก็ไป
ค่ะ ค่ะ
บีบน้ำตานะคะอยู่บนเวทีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดคุณสุเทพเนี่ยนะคะก็เป็นตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะก็ได้ออกมาให้ข่าวนะคะ บอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยกำลังติดต่อหลายพรรคการเมืองให้มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เชื่อว่าการปราศัยเมื่อวานนี้เนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยมีคะแนนเสียงดีขึ้นมั่นอกมั่นใจในน้ำตาของตัวเองมากๆเลยนะคะคุณสุเทพ
ค่ะ
เทือกสุบรรณนี่นะคะก็พูดถึง พันตำรวจโททักษิณที่ติดต่อพรรคการเมืองหลายพรรคเชิญชวนให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะคะดังนั้นบอกว่ากระแสที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้สส270 คนก็เลยเขาก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงอาจจะได้เพียง200 คนนะคะแล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยก็คือคุณสุเทพเนี่ยไม่สนใจผลสำรวจของกรุงเทพโพลด้วยที่ออกมาบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะแพ้พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะคุณสุเทพเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการปราศัยใหญ่เมื่อวานนี้นะคะคะแนนเสียงประชาธิปัตย์จะดีขึ้นนะคะก็คาดการอีกบอกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยน่าจะได้27เสียงส่วน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะได้10เสียงจากทั้งหมด11เสียงนะคะแล้วก็มองว่าพรรคเพื่อไทยกำลังหาทางลงถ้าหากแพ้การเลือกตั้งเขาก็มั่นอกมั่นใจของเขานะคะ ด้วยการโหนกระแสเรื่องการโกงการเลือกตั้งนะคะส่วนการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนท่าทีไม่สนับสนุนนโยบายนิรโทษกรรมเนี่ยคุณสุเทพบอกว่าคงจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางตามกระแสหลังจากดูเสียงตอบรับเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ของคุณสุเทพในวันนี้ค่ะ